สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรัก จนกว่าที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ก็ เขาเรียกว่าในเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์เนาะเดือนที่สองของปีนะคะ หลายๆคนยกให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ไมค์ก็ขอ อนุญาตนะคะ ใช้โอกาสนี้นะอวยพรคนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกๆคน ให้ได้เจอรักที่ดีนะคะ ให้ได้เจอคนที่ดีนะคะ ให้ได้เจอเขาเรียกว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้เนาะ ใครที่อ่า อยาก เขาเรียกว่าอยากจะ เปิดใจนะคะ ก็ขอให้ได้เจอคนที่ดีนะคะ ใครที่ยังไม่อยากที่จะเปิดใจอยากจะโสดต่อไปนะคะ ก็ให้ได้มีความรักที่ดีให้กับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนโสดนะคะอ๋อหลายๆคนถามว่าโสดแบบไหนดูได้บ้างในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่โสดสนิทแบบโสดไม่มีใครเลย อันนี้ดูได้แน่นอนนี่คือโสดนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนโสดที่ เขาเรียกว่า มีคนคุยนะ คนโสดที่มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะ เพิ่งจะคุยกันแต่ยังไม่ได้คบกันจริงจัง อันนี้ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ มาดูกันเนาะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนโสดนะ ในอดีตที่ผ่านมาคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ Temperance ค่ะ ไพ่ห้าดาบนะคะ และเป็นไพ่สองดาบค่ะ ชาวธาตุน้ำคนโสดกรกฎมีนพิจิกในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาว ราศีมีนลัคนามีนนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ชาวราศีธนูลัคนาธนูอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะมารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนโสด น่าจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีมีมีการให้และได้รับนะคะ อย่างไม่เท่าเทียมกัน อยู่ในความสัมพันธ์ที่เทไปเทมาเทกันไปเทกันมา ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน รักสามเศร้ารักเราสองสามคน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีการเอาชนะคะคาน มีตรรกะตัวตนเป็นของตัวเอง โดยที่ไม่ไม่ไม่เคยยอมรับความคิดเห็น หรือว่าไม่เคยที่จะเขาเรียกว่ารักษาน้ำจิตน้ำใจหัวจิตหัวใจของกันและกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นการทำร้ายจิตใจที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ การที่แบบไม่ยอมรับความคิดเห็น เอ่อ เขาเรียกว่ามองข้ามหัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบไม่แคร์ความรู้สึกกันเลยอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เช่นเดียวกันนะคะ ไม่รู้สึกว่า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนโสดเนี่ย เอ่อ ในอดีตที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะ บางคนอยู่ในในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ไปไปกลับกลับจะเอายังไงก็ไม่เอานะคะ จะจะรักก็ไม่เขาเรียกว่าจะจะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งอะไรประมาณเนี้ย เออนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน เดือนกุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ใช่ปะ กุมภาพันธ์นะคะ เดือนกุมภาเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่หกถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอ่อ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาว เอ่อ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่า ในเดือนนี้ความสัมพันธ์ที่ในอดีตที่ผ่านมาที่ไปไปกลับกลับมีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้ ยังมีการไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์ หรือคนโสดบางคนมีคนเก่าๆที่ เที่ยวไปเที่ยวมาแบบเทกันไปเทกันมาไปไปกลับกลับอยู่ตลอดเวลาในชีวิตของคุณกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ที่กลับมาไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ไปไปกลับกลับกันตลอดเวลาตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาตอนนี้กลับมาก็ยังหาความชัดเจนไม่ได้นะคะก็ยังเอาจริงเอาจังในความสัมพันธ์ไม่ได้ก็เหมือนกับกลับมาเพื่อที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคิดถึงก็มาทีนึกถึงก็มาทีอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมันเอาจริงเอาจังไม่ได้เลยอะค่ะ จะจริงจังไม่ได้เลยความสัมพันธ์เหมือนเด็กถือเหรียญน่ะ เอาจริงเอาจังไม่ได้ต้องคอยประคับประคองคอยต้องคอยระวังว่าเหรียญมันจะหล่นลงจากมือของคุณเมื่อไหร่ความสัมพันธ์จะหลุดลอยไปเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบพอหลุดกลิ้งไปก็ตามไปเก็บทีหลุดกลิ้งไปก็ตามไปเก็บทีอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันเอาแน่เอานอนใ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 นความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไม่ได้เลยจริงๆทั้งที่ความจริงแล้วตัวคุณน่ะก็อยากที่จะเขาเรียกว่ามีอนาคตที่ดีนะอยากจะจริงจังนะแต่หมายรู้สึกว่าในที่เนี้ย อาจจะเป็นตัวคุณอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะที่ที่ที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่รู้สึกว่ายังไม่จริงจังที่รู้สึกว่ายังยังยังไม่พร้อมที่จะจริงจังอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ Tower ค่ะ Hangman นะคะ Lover ค่ะ และเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณมันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆเนี้ยค่ะในอนาคตมันอาจจะถึงจุดสิ้นสุดถึงจุดแตกหักสักทีคุณอาจจะเลือกที่จะ ไม่ต้องกลับมาแล้วถ้าถ้าคือไปแล้วคือไม่ต้องกลับมาแล้วอะไรเงี้ยหรือถ้าเขาไปแล้วเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งคุณอาจจะเฉยๆกับเขาไปแล้วด้วยซ้ำอาจจะไม่ได้ให้โอกาสเขาอีกต่อไปไม่ให้โอกาสเขาได้กลับมาในชีวิตคุณอีกต่อไปก็ได้เช่นเดียวกันและในขณะนั้นนะคะมันรู้สึกว่าในอนาคตอ่ะจะมีคนเข้ามาอีกนะ อืมจะมีคนเข้ามาอีกไม่ใช่แค่คนเก่าที่ไปไปกลับๆตลอดเวลาแต่ว่าจะเป็นแบบ new brand ไปเลยคนใหม่ไปเลยอะค่ะที่เข้ามานะคะก็มีเช่นเดียวกันแต่คนใหม่ที่เข้ามานั้นระวังนะคะว่ามันจะเป็นรักสามเศร้าอีกนะคะระวังว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามาเพื่อที่จะให้ตัวเราเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขานะคะหรือเขามีคนของเขาอยู่แล้วแล้วเขา แบบมาจีบเราอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมันจะแบบมีทั้งคนเก่าคนใหม่วุ่นวายเต็มไปหมดอันนี้ คุณต้อง เขาเรียกว่าตัดสินใจให้ดีนะคะอืมเนาะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะขอไพ่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ The Magician ค่ะ เจ็ดดาบนะคะ และเป็นไพ่สองเหรียญค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกไพ่ทาโร่แนะนำว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับคนโสดหรือคนที่ไปไปมีคนไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไพ่บอกว่า ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันทำให้คุณเนี่ยไม่ได้มีความสุข อืม การที่คุณอยู่เป็นโสดอยู่คนเดียวอ่ะมันอาจจะตอบโจทย์มากกว่านั้นก็ได้ มันอาจจะทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริงก็ได้ เพราะว่าไม่รู้สึกว่าไพ่ขึ้นมาเตือนขึ้นมาให้คำแนะนำว่า ในเดือนนี้มันมีแต่คนไม่จริงใจทั้งนั้นเลยอะมีแต่คนเข้ามาเพื่อจะหวังผลประโยชน์ มีแต่คนเข้ามาเพื่อที่จะแบบมาเล่นๆมาหลอกๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งมันไม่ดีต่อตัวคุณเลยนะคะ ไพ่บอกว่าถ้าโสดได้ก็โสดไปก่อนก็แล้วกันนะคะ อย่าเพิ่งไปจริงจัง อย่าเพิ่งเอาหัวใจไปลงไปเล่นนะคะเนาะมันจะทำให้คุณเจ็บทีหลังนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ระมัดระวังหัวใจตัวเองไว้ก็แล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ